สวัสดีครับ ผมปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์ครับวันนี้เอามาทงหน้าพี่น้อง มาแก้ปุ๋ย ส้ม อึ๊บ แก้ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวครับ แก้ขี้งัวมาหน้า นี่ครับ ทุ่งนาครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไถไม้ครับ ของหน้าไถไม้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นะครับบรรยากาศ ปรับหน้าใหม่ ปรับพื้นที่หน้าใหม่ครับ เตรียมการไถหวานนะครับ ทุ่งนาจังหวัดอุบลครับพี่น้อง ตำส่วนนอนช่วงนี้บ่
เอานอนท้อง
เออแม่นี่แก่ผมนอน
โอ้ยมาวันนี้เขาอะไรไปผุนน้ำ
โทรแล้วมาไหมบ่สัน โทรแล้วมาไหมบ่ นี่ยังไง
มาวัน
นี่ครับผู้เฮ็ดหน้าให้ครับ
นี่บ่มีดินไปหอดใช่บ่ แม่นบ่ล่ะ
อืม
พูดแก้วยัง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 หลาย แต่พอดูกันเลิกไปแล้วแกน่ะนี่ สามมื้อน้อยนี่ เรียกว่า
อืม น้ำแกนโน่นอีหลีนั่นน่ะ
ไปลงหัวแก
นี่ครับใช้ไม้ครับ <coughs> เตรียมแล้วครับหลังสงกรานต์นี่ก็เริ่มบ้านเริ่มยังกันแล้วครับ คนเห็นหน้าให้ครับ กำลังเร่งพิจารณาอยู่ มันต่ำนะคนอยู่นั่น ถ้าคนต่ำ ยังมันโน่นไปผีออกไปเนาะ เดี๋ยวไปขี่งัวลงครับ <coughs>
อยากแท้
ฮะ
อยากแท้บ่
มาปรับหน้าดินใหม่ครับ แต่ปานยัง บ่ได้ระดับอยู่ ผู้เห็นหน้าว่าปรับดินบ่ได้มาตรฐานครับ <laughs> ปรับบ่เสมอกันเดี๋ยวเอารถมาเฮ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวขี่งัวลงกันครับ โอ้ยสอบอากาศ
พอเลย โอ้ยลงไทยเลย โอ้ ของแท้เลย
ชีวิตเจ้าหน้าพี่น้อง โอ้ เหมือนเลย
ระวังเด้อมือนู่น อันตรายเด้อ
ว่าท้าฮะโอ้ย กิ่งปลาหมึกแห้งคนว่า
ไป
หา ไปรอไปกับบ่ไปคนว่า
ไปจักเนาะ
มาบ่บอกหมู่เว้ย
ไปงานอยู่เนาะ เออเขาว่าจักกับ ช่วยที่เขาสิแล้วมันซื้อให้อยี่ได้แม่บ่
<laughs>
บ่จักอีเด้
นะ นะครับ บรรยากาศชีวิตชาวนา ก่อนลงไห้ลงหน้า เตรียมปุ๋ยเตรียม ดินเตรียม ลงหน้ากัน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เตรียมฝุ่นเตรียมปุ๋ยแล้วครับพี่น้อง เตรียมลงหน้าแล้วครับ